เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน ทั้งเตี้ยทั้งน้อยเพราะข่อยบ่รอบ่ขาวบ่สูงบ่ยาวคือผัวชาวบ้านเพิ่นใส่เวียกใส่งานขี้ข้านบ่มีไผเกินเรื่องเลาะเรื่องเซินเพิ่นบ่ยอมแพ้ผู้ใด บ้านเหนือบ้านใต้งานใดก็ไปแซมแลมไปแจกไปแถมเดินซื้อใจใหญ่ใหญ่บัดเวียกอยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้ดังใจสิเอาไปเทินผู้ใหม่ ให้มันใหญ่กว่าเก่า เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน วะพวกเขาสูงใหญ่ยาวอาดลาดคือสีดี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 ขนาดเราใจผู้สาวสิไปนั่งฮะฮ่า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 พวกใครก็ห่วงเงาเงาพ่ออยากม่อมเหล่าขาว แล้วเอาผัวไปเถิน ทั้งเตี้ยทั้งน้อยเพราะข่อยขี้ลายอีหลีแต่ก่อนแต่กี้เรื่องใดก็ยกให้เพิ่นแต่เดี๋ยวนี้นะจะจ้าปันใดก็เมินสิเอาผัวไปเทินให้มันเบิดแนวซ้ำซา เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน วะพวกเขาสูงใหญ่ยาวอาดลาดคือสีดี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  สีดีสีดีสีดีขนาดเราใจผู้สาวสิไปนั่งฮะฮ่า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 พวกไปก็ห่วงเงาเงาพ่ออยากม่อมเหล่าขาว แล้วเอาผัวไปเถอะ ทั้งเตี้ยทั้งน้อยเพราะให้ขี่ลายอีหลีแต่ก่อนแต่กี้เรื่องไหนก็ยกให้เพิ่นแต่เดี๋ยวนี้นะจะจ้าปันไหนก็เมินสิเอาผัวไปเทินให้มันเบิดแนวซ้ำซา เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน เฮ้ยเรียกว่าการงานมาสั่งไปหาตีตะไคร้นอกบ้านบัดไก่ตัวบ้านผู้จักตี บ้าพวกเขาสูงใหญ่ยาวอาดลาดคือสีดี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 ขนาดเราใจผู้สาวสิไปนั่งฮะฮ่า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 พวกไปก็ห่วงเงาเงา
แวะมาเยี่ยมเราได้ที่ YouTube Channel จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่โกลด์ Official แล้วอย่าลืมกด Subscribe
Music
เอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน
เฮ้ย
ทั้งเตี้ยทั้งน้อยเพราะบ่รอบ่ขาว
อ่า
โอ้โหโอ้โห
บ่สูง
อันเนี้ยไม่มีใคร
ยอมยอม ยอม
ไม่มีใครห้ามนี่เลยเหรอคะ
เขาเขาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงประจำชาติของสาวประเภทสองเธอแรงกว่าฉันอีก
เอ อ แล้วไม่มีใครห้ามฉันเลยฉันก็ลืมตัวไปแล้ว
เหรอ
อืม
นะฮะก็กลับมาอยู่กับพี่ลำยองเหมือนเดิม
ถูกต้อง
บางคนถามเอ๊ะในมือนี่คืออะไรอะอะไร
อะไรคะคุณทอมคุณทอมถืออะไรไม่แบ่งลี่เลยนะ
อ่าเชิญถือ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
นี่ครับพี่ลำยองโปรโมทเลยค่ะ
อันนี้คือแหนมออนซอนนะคะ ของลำยองเป็นแหนมหมูใบมะยมนะคะ
อื ม
อร่อยมาก
ค่ะ
กินแล้วหน้าตาดีค่ะ
โอ้รีบกินเลยดีกว่า
กินแล้วหน้าตาดีนะฮะ
อันนี้คือเป็นแบบว่า
ต้องชิมไหมคะ ต้องชิม
เดี๋ยวชิมแน่นอน
ค่ะ
อืมอันนี้เป็นธุรกิจของพี่ลำยองเองเลยใช่ไหมคะ
ชิม
นี่ค่ะ
นี่เลยไม่ไม่ต้องแกะก็ได้คุณทอมเดี๋ยวก่อน
อ๋อ อ๋อ
อือคุณทอมนี่หิวตลอด
ไม่
ก็อยาก
เลย
คุณทอม
จะกิน
นะคะ
จะกิน
น่ะ
อ่าเอาเป็นว่าตอนนี้พี่ลำยองมีผลงานอะไรบ้างดีกว่าค่ะอัปเดตกัน
นี่ อืม
ค่ะ
หน่อย
วันนี้ก็มีผลงานที่ซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะออกมานะคะ
ค่ะ
ก็คือ
อืม
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
ค่ะ เป็นความลับ แต่ว่าบอกได้เลยค่ะ มันมาก
มันและแซ่บแน่นอน
เอาหัวไปเทิร์นแซบขนาดไหนเพลงนี้แซบกว่าเอาหัวไปเทิร์น
โอ้โห
โอ้โห แล้วคราวนี้คนก็จะเต้นกันสนั่น
แล้วฉันจะเต้นยังไงล่ะทีนี้
ค่ะ โอ้โห
อืม
สีดีเยอะกว่าเดิมอีก
ยังไง
โอ้เนี่ยเริ่มใบ้มาเริ่มใบ้มาแล้วนะเริ่มใบ้มาแล้วนะอ่า
อืม ใช่แล้วนะคะอ่าเตรียมพร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะอันนี้เพลงนี้
ค่ะ อันนี้ก็วันนั้นไปใส่ไกด์
นี่นี่
ค่ะ
วันคืนนี้ไปใส่เสียงจริงค่ะเรียบร้อยก็วันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด นะรายการแฟนทีวีรายการเพื่อนกันวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะได้ฟังกันครั้งแรกเลย
อืมวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ใช่ไหมคะโอ้โห
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ต้องรอติดตาม
เห็นเห็นรูปนี้เหมือนลงในไอจีแบบตอนเช้าตรู่เลยอะพี่ลำยอง
อืมอ๋อบอกตรงเลยว่าไปห้องอัดตั้งแต่สี่โมงเย็น
คล้ายๆนะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าได้ใส่เสียงจริงๆเนี่ยตีสามครึ่ง
อืม
โอ้โห
ค่ะ
อื
Oh my
ตีสามครึ่งได้ใส่
ม
god.
เสียงเพราะว่าห้องอัดอาจารย์สอยเป็นเป็นสถานที่ที่แบบโอ้โหศิลปินเยอะมากไปเข้าคิวกันรอ
ค่ะ อ
ทำเพลงค่ะ
ืม
เพราะว่าเห็นรูปนี้ตั้งแต่เช้าแล้วบอกตรงๆนะถ้าศิลปินไม่คุณภาพจริงเนี่ยเสียงหายนะคะ
ใช
ค่ะ
นี่แบบโอ้โหตอนแบบเช้าตรู่เลยอ่ะ
่ ถูกต้อง
นนอนตื่นแล้วตื่นอีกตื่นแล้วตื่นอีก
อื
<laughs>
ม
แต่เมื่อกี้ได้ยินพี่ลำยองพูดถึงอาจารย์สวัสดิ์เป็นยังไงคะ
ค่ะ
เพลงนี้ก็คือได้ร่วมงานกับอาจารย์สวัสดิ์
ค่ะก็คือทั้งทุกทุกเพลงทุกอัลบั้มคืออาจารย์สวัสดิ์เป็นคนดูแลอยู่
ค่ะ อืม
อาจารย์เป็นคนดูแลเป็นโปรดิวเซอร์เป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยค่ะ
ค่ะ อืม แล้วสำหรับเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ อาจารย์คัดสรรบอกว่าเพลงนี้เหมาะกับเธอมากค่ะค่ะ
ยังน่ารักเหมือนเดิม อื ม
เหมาะกับเธอมากขอลองดูละที่เหมาะกับลำยองคืออะไรต้องรอรอ
อื
อื
ม
ฟัง
ต้องรอติดตามกันนะคะ
ม
ยัง
ค่ะ
เอาแล้วเราก็ลุ้นแล้วแล้วก็ลุ้นแล้วเนี่ย
ไงใครที่เป็นแฟนคลับ
ค่ะ
สุดยอดมาก
มากอยากจริงๆอยากรู้แล้วแหละ แต่ว่าต้องอุบอดใจรอไว้ก่อน
ค่ะใช่
ตอนนี้เราก็ได้แต่แบบว่าได้กลิ่นของแหนมไปก่อน
ๆอืม
ค่ะ
เนาะ โอ้ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็แบบว่าสนุกสนานมากมายที่พี่ลำยองมาในรายการของเราแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณทอม
ฮะ
ได้เวลาเฉลยประเด็นแล้วค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องนะฮะกับช่วงมันฉะเผื
อืม มันฉะเผือก
อก
ตึงตรึง
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ถูกต้อง
นี่เวอร์วังที่สุดนะฮะ
ประเด็นอะไรนะคะคุณทอมวันนี้
ประเด็นนะฮะถามว่าพี่ลำยองนี่นะฮะอยากจะ turn สามีแบบใดนะฮะแบบสามีขี้โกหกหรือว่าสามีแบบเจ้าชู
อื้ ม
อืม
พร้อมจะฟังเฉลยหรือยังคุณทอม
พร้อมแล้ว
เตรียมเลยนะ
ใช่เลย เอาเลยไหม
ตึก
เอาเลยค่ะ
ตึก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 
สามีที่ลำยองอยากเอาไปเทิร์นมากที่สุดคือสามีที่ขี้โกหกค่ะ
ค่ะ
นี
แม่
ชนะครับคุณผู้ชมขอเหตุผลนิดนึงขอเหตุผลนิดนึง
่ อืม ขอเหตุผลนิดนึง
เพราะว่าสามีที่ขี้โกหกนี้คือมันรวมหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
เจ้าชู้คือก็ปล่อยไปโกหกคนอื่นว่าตัวเองไม่มีแฟนนะไม่มีเมียนะอะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
อืม อ ม
เพราะว่าคำว่าโกหกนี่คือรวมทุกอย่างแต่ถ้าสามีเจ้าชู้เนี่ยลำยองไม่ไม่ต้องเทิร์นยากคือลำยองปล่อยเขาลำยองผัวใหม่เลยอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้โห
พอพอสามีเจ้า
ไม่เอาเลย
พอสา
หมาไม่เอาเลยไม่ต้อง turn นะ
อืม
แบบ
คะไม่เอาเลย
ดีแล้วค่ะ
เลิศมากแบบว่าถ้าสามีเจ้าชู้แบบฉันมีกิ๊กใหม่พี่ลำยองบอกว่าอ๋อหายกัน <laughs> หายกันนี่แต่
ฉันก็มีใหม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่ายังไงก็ไม่ดีทั้งสองอย่าง
โกหกรับไม่ได้
ไม่ได้ทั้งสองอย่างค่ะ
ดีกว่าเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
ชนะชนะ
ค่ะ
ชนะก็ชนะแต่ว่ายังไม่รู้
แล้วคนแพ้ต้องลงโทษยังไงอ่ะ
ลงโทษลงโทษเลยไหม
ยังค่ะเดี๋ยวต้องขอเช็คกราฟนิดนึงค่ะพี่ลำยอง
แหมรู้ทันซะด้วย
อ่าฮะ
เพราะว่าเราต้องแบบว่ามีคะแนนโหวตจากทางบ้านมา
อ๋
อืม
อืมเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าใครจะได้แบบว่าแพ้จะชนะกันนะ
อ
มา
คะ มาเลยมาดูกราฟกันดีกว่า เห็นไหมคุณทอม เห็นไหมคุณทอม
ไม่มีอะไรใครเชื่อใจฉันเลย
เห็นไหมคุณทอม
ขอบอกทีมงานก่อนเลยนะฮะว่าถ้าจะแกล้งอะไรทอมเนี่ย
ค่ะ
ทอมเพิ่งผ่านภาวะท้องไส้ปั่นป่วนมาอย่าให้ทอมได้กินและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม คืออะไรคะ
หน้าตาอย่ายุ่งเลยไหมเพราะเพิ่งไปร้อยไหมสี่สิบเส้นเมื่อวาน
ตอนนี้หน้ากำลังตึงอยู่
กำลังบวมเลยคุณผู้ชม
เอาเป็นว่ายังไงคุณก็แพ้อยู่ดีคุณทอม
มา อาชื่อผู้โชคดี
ได้เลยค่ะกับประกาศรายชื่อผู้โชคดีนิดนึงนะคะจากทาง Facebook ค่ะคุณณัฐพัฒน์นนท์ศรีเนตรนั่นเองนะคะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
ใช่แล้วเป็นผู้โชคดีที่แบบว่าโหวตมาให้ทอมนะ
ใช่แล้ว
ถึงทอมจะแพ้แล้วท่านตอบถูกนะฮะอืม
ถูกต้องค่ะได้รับเสื้อจากรายการมันเผือกเผาไปนั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ค่ะให้พี่ลำยองฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงดีกว่าค่ะ
ค่ะนะคะช่องทางการติดต่อนะคะทาง ไอ จี ก็คือลำยอง underscore จี เอ็ม เอ็ม Go นะคะ
อืม
ลำยอง underscore จี เอ็ม เอ็ม Go นะคะทาง ไอจี
อืม
แล้วก็ทางแฟนเพจนะคะนกลำยองหนองหินห่าวขีดแกรมมี่โกลค่ะ
อืม อ
นกืลำยองหนองหินห่าวแกรมมี่โกลนะคะส่วนเฟซนะคะเพื่อนเฟซเต็มแล้วนะคะค่ะอยากฝากไปติดตามทางแฟนเพจมากกว่าค่ะ
ม
อ
อืม
มนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับแฟนๆของพี่ลำยองน้องหินห่าวนะครับผมแล้ว
ค่ะ
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวซิงเกิลใหม่มาเนี่ยก็ขอเชิญมารายการมันเผือกเผาของเราด้วยนะ
อ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
คะ
ืมมาหา
ขอบคุณมากเลย
อืม
พวกเราบ่อยๆ
นะคะ
เออ
นะคะพี่ลำยอง
ค่ะ
เอาเป็นว่าคุณทอม
วันนี้เนาะสนุกมาก
ค่ะ
อืม
อืมเมาส์แบบว่าล้วงลึกเลย
ถูกต้อง
นะฮะคราวหน้าจะมีอะไรแบบเมาส์อีก
นะจ๊ะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องตอนนี้คุณแพ้แล้วคุณทอมคุณต้องเลือกป้ายทำโทษค่ะ
รู้ รู้ทันทุกงานเลย
พยายามเปลี่ยนประเด็นตลอดเลยเลือกป้ายทำโทษเลยคุณทอม
อ่า ให้พี่ลำยองช่วยเลือกหน่อยสิคะ
เลือกให้อืม
เอามัน
มัน มันก็มันค่ะมา
มันค่ะ แท้แดงแต่งหน้าทาแป
ทาแป้ง
้ง
เนี่ยหน้าอีกแล้วเกี่ยวกับไม่หน้าอีกแล้ว
ก็แต่งหน้าทาแป้งเบาๆธรรมดา
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลำยองแต่งให้จะได้สวยๆ
ใช่วันนี้เรามอบหน้าที่ให้พี่ลำยองเลยดีกว่าแต่งหน้าทาแป้งก็คือนี่เอง น้องง่ายๆทาแป้งให้พี่ลำยองทาแป้ง
ปิดตา
ค่ะ
ใครเป็นคนปิดตาทอมหรือพี่
อันนี้คือปิดตาใครคะ
ปิดตาลี่ดีกว่า
ปิตาลี่ อ๋อปิตาลี่แต่ว่าพี่ลำยองเป็นคนทาแป้งให้ทอม
อ่าปิดตาลี่พี่ลำยองเป็นคนเทแป้งใส่มือลี่
ไม่พี่ลำยองทาแป้งใส่มือพี่ลำยองเองแล้วพี่ลำยองก็ระบายเลย
แล้วเธอจะปิดตาทำไมเธอจะปิดตาทำไม
ก็จะเลือกประกอบฉากเฉยๆไง เออให้พี่ลำยองดีกว่าวันนี้พี่ลำยองมาทั้งทีเอาเยอะๆเลยมาเดี๋ยวลี่ถือให้
อย่า ขนตาพี่ลำยองเพราะพี่ลำยองต้องไปงานต่อ
ลี่ไม่ได้เทอะไรเลยนะคะพี่ลำยองจัดการเอง
พี่ลำยองใจเย็นนะฮะใจเย็นนะฮะเดี๋ยว
แต่
ฮะ
เดี๋ยวต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมก่อนพี่ลำยองจะพึ่งนะฮะ
ค่ะ
พี่ลำยองดูแคร์นะคะเอาเป็นว่า
ขอ ขอขอเกรงแก้มก่อนนิดนึง
อุแบบเตรียมเตรียมอ่ะเตรียมมากเลยอ่ะนานๆจะได้แกล้งใครนะ
เออ
นะฮะเอาละฮะขอบคุณผู้ชมมากๆเลยนะฮะที่ติดตามรายการมันเผือกเผาของเรานะฮะทุกวัน
อืม
ค่ะ
จันทร์ถึงวันศุกร์พบกับทอมลี่และพี่อูนะฮะแล้วก็อาจจะมีแขกรับเชิญมาเรื่อยๆด้วยนะฮะ
ถูกต้องแล้วพรุ่งนี้ก็อาจจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้นี่วันนี้มาผัวไป
ค่ะ
turn พรุ่งนี้เอาเมียไป turn นั่นเองคุณทอม
อ่า
นี่ไง
เออเจอ
น้องชาย
นี่ไง
กับพี่สมบูรณ์ปากไฟนั่นเอง
มา เอาพรุ่งนี้สามีลำยองมา
โอ้
ว้าย
ย คู่จิ้มคู่จิ้ม
เมาว่ะเอ อ
เอาอันนี้อันนี้เมียนั้นผัวไหมคะน้องเอาเมียไป turn นี่เอาผัวไป turn ไง
อืมแต่อย่างนี้ถ้าเกิดว่า
อืม
อ่า
พี่สมบูรณ์มาต้องขออนุญาต phone in พี่ลำยองเลย
ค่ะโอเค
โอ้โห
นี
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์วันนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมแล้วคุณ
่
ค่ะ
ทอมอืม
ฮะเวลาหมดเวลาขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ หอมเลย
เอาละฮะเอาละฮะ
โปะเลยก็ได้พี่ลำยองขาอันนี้มันแบบ แข็งไหมคะ
ใครคิดเกม
น่ารักอ่ะอุ้ยคิกขู่อ่ะ
โอ้ อืมอือหืออือหือคุณทอมหันหน้ามาหน่อย โหหล่อมากอะ นึกว่าแบรดพิตต์ อือหือ โชคดีนะ โอ้ย
สุดยอดมาก เธอไปที่อื่นเธอจะไม่ได้แก้คนอื่นแบบนี้นะเธอต้องจำไว้ด้วย
ทำไมเธอพูดแบบนี้ล่ะเอ็นดูนะเนี่ย
อ่าถือว่าเป็นเรื่อง
น่ารักจังเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เมามันติดเหงือก เมาเผือกติดปาก
รูปโปรไฟล์คือมายา เพื่อนแท็กมาคือของจริง จากโอปอนิสิตมศวค่ะ